ในส่วนของการวางพานพุ่มเงินพุ่มทอง
นางบุปผาถนอมมิตร เจ้าพนักงานธุรการ นางสาวกันทิสาชม
เชิญนะครับ แล้วนะครับเราจะได้จุดเทียนต่อๆกันไปนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ นะคะเราจะต่อเทียนเป็นค่ะ
ครับจนกระทั่งพร้อมทุกคนนะครับนะครับนะครับ
ใช่ค่ะ
สว่างไสวนะครับ
เรามองไปด้านหน้านี้นะ